แม่บอกว่า
อากาศดีมาก
แม่เก็บอะไรบ้างค่ะ
ค่ะ อนุรักษ์ทุกอย่าง ต้นไม้ก็อนุรักษ์ อย่าไปเด็ดของเขาเด้อ จะขึ้นเขาค่ะ
ไปขึ้นเขา พรุ่งนี้หนาวมากเลยนะแถวนี้
หยุดตรงไหนว่าวเด้ หยุดแล้วนี่ ว่ากับอ้อมนี่ เมื่อยก็บอกพี่เด้อพี่ยุ
ไหนอะหมู่บ้านหิ่งห้อย ไม่เห็นมีไง
โอ้มีรากไม้ ใกล้แล้วเหรอคะ
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว ครับ
ครับ
ไหนเดินไปเดินมาว่าอย่างนี้จะปวดขา
มาขึ้นมาเลย เป็นวิดีโอ ได้พักแล้ว วิดีโอครับวิดีโอ
เราจะเป็นผู้พิชิต เจดีย์ กองข้าว
จับหินด้วย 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 โอเค ซ้ายขวา มือซ้ายมือขวา มือซ้ายมือขวา มาขึ้นมาพักได้แล้ว มาถึงแล้วลูกถึงแล้ว
ถึงแล้วสวยงาม
ถึงจุดพักแล้วเอาขึ้นมาก่อน ผู้ใหญ่ขึ้นมาก่อน เอารับเด็กน้อยหนึ่งคน
มา
จับยก
ลุงการไม่มีลูกชายพอดีนะ ให้พ่อขวัญดูแม่
เอาปีนได้เปล่า
ว้าว
ที่พักแล้ว
ดึงยังมา
ไปสีดัน
โอ้ยสวยมากเลย โอ้
ไปฝั่งนู้นสวย
เป็น
นี่ค่ะก็แบบให้มันนอนต่อ
ว่าเจ้าที่มาเอาผ้าเก่าไปเรื่อย พอดีเจ้าภาพเขารู้แล้ว จะมารับเอา คงจะมารับวันนี้